เหตุที่เราใช้คำว่าเมืองปราสาทหินเนี่ยเพราะบุรีรัมย์เราเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีปราสาทหิน ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่หินทั้งหมดหรอกบางปราสาทก็เป็นอิฐก็มีนะคะแต่เราเวลาในภาษาพูดเนี่ยเราก็จะเรียกรวมๆกันว่าปราสาทหินปราสาทหินเรามีมากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ที่มีหลักฐานยืนยันซึ่งบางหลังเนี่ยกรมศิลปากรอาจจะยังไม่ได้มาขึ้นทะเบียนแต่ส่วนหนึ่งเกินครึ่งเนี่ยกรมศิลปากรขึ้นทะเบียนโบราณสถานไว้แล้วตอนนี้ที่มีพิกัดภูมิศาสตร์ให้มีภาพถ่ายยืนยันมีหลักฐานที่มีซากโบราณสถานยังหลงเหลืออยู่เนี่ยที่สำรวจกันเมื่อปลายปีที่แล้วคือปลายปี 2563 เนี่ยครับเรามีถึง 117 หลังถ้านับถึงปัจจุบันเดือนพฤศจิกา 2564 เนี่ยน่าจะมากถึง 130 กว่าหลังแล้วถือว่าอันดับหนึ่งของประเทศไทยของบุรีรัมย์เราเนี่ยไม่ใช่แค่ดังเฉพาะจำนวนปราสาทที่มากที่สุดอย่างเดียวนะคะแต่ปราสาทที่สวยที่สุดและมีเอกลักษณ์หลายๆอย่างเนี่ยก็อยู่ที่บุรีรัมย์ด้วย อย่างเช่นปราสาทที่อยู่บนเขาที่สวยที่สุดคือปราสาทพนมรุ้งที่สร้างด้วยหินทรายสีชมพูทั้งหมด ที่เราเลยบอกว่าวิมานนี้สีชมพูความสวยงามและเอกลักษณ์หลายๆอย่างที่ปราสาทอื่นไม่มีเนี่ยอย่างเช่นภาพทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์เนี่ยในประเทศไทยเราเจอเป็น10ชิ้นแล้วชิ้นที่ไม่เหมือนใครเลยในโลกเนี่ยก็อยู่ที่พนมรุ้งของเราซึ่งไม่เหมือนหรือสวยกว่าอะไรตรงไหนยังไงเนี่ยท่านต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ